สวัสดีครับ คลิปนี้พาเจ้าซูเปอร์เกต สิบสองล้อมาเช็คลมหน่อยครับ ไม่ได้เช็คนานเลย โอ้เช็คลมยางหน่อย โอ้ แน่นอยู่ด้วยนั่นน่ะ เหลือเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ ร้อยยี่ป่ะ
โดนยีพะ ไม่สั้นละปี
ปกติเติมมาร้อยสี่นะเนี่ย เหลืออยู่
มุกเนาะ
ฮะ
อามุกเนาะทำรอยยีพะ
อันนี้ร้อยเดียวพอ
รอยพี่
ร้อยเดียว ยางไม่ค่อยดี เดี๋ยวผมดูก่อนมันเหน็บหักเอ้า ให้ถอยเหยียบนี้เมื่อไหร่วะ เนี่ย ใครถอยเหยียบขาดแต่เมื่อไหร่นอนี่ โอ้ไม่เห็น เพิ่งเห็นเด เอาไปล้างหน่อยครับ มาดูว่าลม ล้อนี้เหลือเท่าไหร่
มาหน่อย
อ่าพอดีแล้ว มารวยมารวย เดี๋ยวดูแหนบหน่อยนี่แหนบ ไม่หักเอ๊ะทำไมตรงนี้มันโก่งๆแบบเนี้ย หักไหมวะ ก็ไม่หักนะ ไม่หัก ฝั่งนี้เหลือเท่าไหร่ ฮะ เอาไม่ใส่ถึงร้อยยี่
เดิมเลย
ฟอ
อ่า
อันนี้พอ ข้างหลัง
ห้อง
เอาเช็คหมดแล้วเนาะ หลังอะไรร้อยสามเนาะ หลังร้อยสาม เท่ายางหน้า นี่ครับ ช่างผู้มีประสบการณ์ กว่า สามสิบปีครับ เลิกไปเขมรแล้วบ่
มาเฮ้ยชอบเฮ้ย
ฮะ
ชอบเฮ้ย
<laughs> อันนี้ลูกค้าเขมรนี่นี่ นี่เหลือเท่าไหร่อู้หลายเดือนแล้วไม่ได้เช็คเลยเนี่ย เท่าไหร่ครับ
ร้อยสาม
ร้อยสาม ได้เอาดูข้างใน โอ้มาแล้วไปแล้วหมอลำคณะดังคุณ
มันอะไร
เอาไปล้างสักหน่อยครับมอมแมมมานานแล้ว วันนี้ไปให้เราน้อยล้างอัดฉีดซะหน่อย น็อตรวมไม่รวมไหมเนี่ย เป็นไร แทงไม่ถึงวะ ต้องต่อด้ามยาวไง อ๋อต้องต่อด้ามยาวขนาดนั้นเลยอ่ะ ร้อยยี่ มันเหลือเท่าไหร่ตอนเช็คเมื่อกี้ เหลือ
ร้อยสิบ
ร้อยสิบเหรอหายไปยี่สิบ ค่าบริการแบบไหนครับ เช็คลมอ่ะ ฮะ คิดแบบไหนบริการเช็คลมอ่ะ
มาโรย
ฮะ
มาโรย
เซนละร้อย โอ้
ต้องงอดนะ ความ อยู่เรือระบาดนางจูเรียนเนาะ
<laughs> ร้อยหนึ่งครับเช็คลมยาง
หมดเลย ยังโง่เลยวะ
เอ๊ยยางเทเลย
เฮ้ยไปละ
โอ้มันถูนั่นไหมน่ะ ถูเหล็กข้างบนนั่นน่ะ
อ๋อ สาม
ยางเทหมดนั่นเนี่ยดู
ดีบโดน
ดีสโตน
ดีบโดน
ต้องไล่ฝุ่นออก เท่าไหร่ ร้อยสิบ วันนี้หายไป
เยอะเลย
ยี่สิบ หายไปยี่สิบปอนด์ครับ ปกติเขาเติมกันเท่าไหร่รถบรรทุกอ่ะ ฮะ
ร้อยร้อยสามร้อยสี่นะ
มีมีร้อยสี่ไหม โอ้
เมื่อสภาพยางของ
บอ
จังมันอยู่ซ้ายตัวเลย
อ่ะเต็มเต็มที่คือร้อยสี่ใช่ไหม ไม่เกินนี้แล้ว
นะ อืม
ฮะ
ข้างหน้าร้อยห้า
ร้อยห้า อู้
เมื่อสภาพยาง
อู้เกินไปร้อยห้านะ
นี่ ไปใส่เติมคนเองเลย
ฮะ
ไปใส่เติมคนเองเลย
ร้อยห้านะ
เออ เติมคนเองเลย
ช่างบอกว่าถ้าร้อยห้าให้ให้เติมเองเลยนะ ฮะ แต่ยางใหม่กล้าเติมอยู่ใช่ไหม อ๋อ โอ้ผมว่าร้อยร้อยสี่ก็
ร้อยสี่กันนะ
ก็หนักแล้วนะ มีร้อยห้าด้วยอ่ะ
ตามสภาพ
เออ ได้แล้ว ดูเส้นในครับ ส่องหาก่อน ตอนนี้ผมเติมร้อยสามนะครับยางล้อหลังล้อหน้าก็ร้อยสาม ส่วนคันสองยางไม่ค่อยดีใส่ร้อยเดียวพอ ไม่ถึง โอ้ ไม่มันมาเยอะเลยเมื่อกี้
รวม
ชัวร์ไหมเนี่ย ตัวเช็ค ลมยางแรงดัน จอดอยู่นู่นหลายวันครับแล้วก็จอด อ่า เราน้อยหรือจานชูไม่รู้แหละนอนบนรถเปิดพัดลมครับตานไม่ติดเลย ต้องพ่วงมานี่เมื่อกี้นี่ อ่าอู้ จามแต่ละที อ๋อ ต้องใช้ตัวต่อก่อน ไอ้ยะ นี่จุกมาอยู่ข้างนอกเลย เออ
ร้อยสิบ
ร้อยสิบ โอ้แดดร้อนมากเลยวันนี้เหมือนฝนจะตก ยางอ่อนก็มีผลต่อ ต่อการวิ่งเหมือนกันเนาะ
น้ำมัน
กินน้ำมันใช่ไหม มันไม่ค่อยไหลไงยางมันอ่อน ต้องเช็คลมยางครับ สัก เดือนละครั้งปะ เนาะ นานไปไหมเดือนละครั้งอ่ะ ฮะ
ยังบาน
ฮะ
ยังไม่ได้เดือนละครั้ง
ยังไม่ได้เนาะ
สามเดือนครั้งกบาลมาภาษาเจีย
อืม
สมัยราเชคเต้โนหลัก
บอ เพราะว่าเขาวิ่งประจำเนาะ
อืมดูตังลบ
ไม่รถล่องอ่ะเช็คบ่อยไหม
โอ้มีไม่ที่มาลอง
อ๋อ รถพวกนี้ยางรั่วยังยังไม่ปะก็มีเลยเนาะ
นี่
วิ่งแม่งทั้งยางรั่วเลย
ที่โรงเรียนปั๊มคืน
<laughs>
ยังเรียน
เปลี่ยนทีเดียวเลยวิ่งจนพังอ่ะ วิ่งจนเสีย
รถเกียร์หน่อย ตะเกียบไปซื้อมาก็จบ
<laughs> มอมแมมมากเลยครับ โอ้ เดี๋ยวไปล้างก่อน ลุย สายลุยช่วงนี้หน้าฝน เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ